อีกจุดหนึ่งคือเหมือนน้าแอนเนี่ยแกจะรู้ว่า พอท้ายๆเกม แมนยูจะมีอาวุธเด็ดคือแฮร์รี่แม็กไกวร์ ใช่ไหม แกก็เลยส่งเควินดันโซ ลงมาชนเลย เนี่ยแหละความเก๋า ที่จริงช่วงท้ายเกมเนี่ยผมคิดว่าแมนยูน่าจะตีเสมอได้นะ เพราะสเปอร์นำแค่ลูกเดียว แถมแนวรับสเปอร์ ท้ายเกมก็ป้อแป้มาก แต่แมนยูไม่เด็ดขาดพอไง พอจังหวะจะได้ประตูก็โดนเซฟทั้งวิคาริโอทั้งฟานเดอร์เฟน โดยเฉพาะจังหวะเคลียร์ของฟานเดอร์เฟนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเข้าตาได้ใจ เรียกว่าเซฟทั้งสโมสรเลยก็ว่าได้นะครับ สรุปคือเกมนี้แมนยูรูเบนอโมริม แพ้ให้กับความเก๋าของน้าแอนจ์ พอสเตโคกลู แพ้ในรายละเอียดนิดเดียว เผื่อน้าแอนจ์แกจะได้อยู่ต่อนะครับ ส่วนแมนยูอโมริมก็คงได้อยู่ต่ออยู่แล้ว สำหรับแฟนผีทุกท่านก็ ว่ากันใหม่ฤดูกาลหน้าเนอะ สำหรับแฟนไก่ทุกท่านก็ยินดีด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ